จากคลิปที่แล้วนะคะที่พี่เลเล่นเกมหมวดหมู่และน้องๆเนี่ยมาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะคะ คลิปนี้พี่เลก็จะให้น้องๆเนี่ยมาร่วมเล่นเกมโดยห้ามซ้ำกับพี่เลโดยที่พี่เลเนี่ยจะตอบสองอย่างเลยมาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่า มาเริ่มกันเลยที่จังหวัดเอ่อสงขลาแล้วก็ สุรินทร์ <laughs> มาต่อไปสัตว์ กอไก่ไก่ กระทิง ต่อไปคนดังค่ะ มอม้าหรอมอม้าบินชลิดา แล้วก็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  มาร์คซักเกอร์เบิร์ด <laughs> มาทุกคนผลไม้กับพืช กอไก่ กอไก่กล้วยกล้วยอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งอะไรอ่ะ กีวี ต่อไปอาหารค่ะทุกคน กอไก่ กะเพรา กอไก่อันนึงกอไก่อันนึง อืมก๋วยเตี๋ยว ต่อไปอาชีพค่ะน้องๆ กอไก่ กอไก่ เกษตรกร แล้วก็กุ๊กเย้